壊したい大事そうに抱えた私を全部君がこの孤独を痛みを癒すの。消えてしまいたい。眠らない街のざわめき、愛想笑いの憂鬱、本音なんていつか。
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน S Certification ในเกม Langrisser Mobile นะคะ ยังไงก็ต้องสุขสันต์วันเกิด Langrisser Mobile ด้วยสำหรับครบรอบ สาม ปี ก็ขอให้เกมนี้พัฒนาให้ดีขึ้น ดีขึ้นยิ่งไป แล้วก็มีระบบใหม่ๆ น่าสนใจให้เหล่านายพลทุกท่านได้ลองเล่นและสนุกไปด้วยกันนะคะ สำหรับหัวข้อวันนี้ เอสก็จะมารีวิวการกด กาชา เพื่อตามหาฮีโร่ฝั่งโพธาคนต่อไป อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นใคร แต่บอกใบ้ว่าแมทธิวใช่แน่นอน แต่ไม่ใช่แมทธิวที่อยู่ตรงนี้ แต่จะเป็นแมทธิวอีกคนนึง ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่เมนู summon กันเลยเนาะ เนี่ยค่ะ เป้าหมายที่เราจะกดกันก็คือ Wehttam นะจ๊ะ หรือที่ว่าแฮมเปียก หรือถ้าอ่านให้ถูกต้องก็คือ Reverse Matthew ค่ะ ก็คือ Matthew อีกคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมตรงข้ามกับ Matthew ตัวจริงโดยอย่างสิ้นเชิง ทางด้านความดีและความชั่วร้ายที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ถ้าอยากรู้ข้อมูลก็นี่แว่นขยายบอกหมด โดยหลักก็จะมีเนี่ยท่าสามสีที่บรรทัดยาวเหยียด แล้วก็มี passive ที่บอกเลยว่าเป็นพวก Holy Killer อย่างแน่นอน แล้วก็ เยอะมากนะ ก็จะมีการสร้างอันฮาศาสตร์ด้วย วิธีการเล่นคล้ายๆ เอเรสโ วินเนอร์ ส่วนท่านี้ก็จะเป็นแบบ เนี่ยลบห้า buff แล้วก็ทำให้เป้าหมายติดไอ้นี่ Curse of Wound รุนแรง แล้วก็มีการ warp ก็คือจะ warp ไปหาศัตรูที่มีเลือดต่ำกว่า หนึ่งร้อย ถ้ามีเงาของอันฮาศาสตร์อยู่ใน สาม ช่อง หรือศัตรูดันมี debuff Despair ก็จะทำให้ ตัวพี่แฮมเปียกของเราอะ เดิน Act Again ได้เหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็ skill ดั้งเดิมที่เรารู้จักกันดีอย่างพวก Air Slash นี่ก็นี่คลาสที่พบบ่อยในจำพวกเอวิน Lightning ที่จะใช้กันบ่อยใน พี วี อี ง่ายๆ พวกด่านย่อย พอมาไม่ค่อยได้เห็นได้ใช้ แล้วก็นี่ เอ โอ อี อันหนึ่งก็คือ The Demon Dragon Grievance อันนี้ก็จะช่วยในการ คล้ายๆกับพ่นมังกรอะนะ แต่ว่าจะเพิ่ม ability โดยการห้าม heal แล้วก็ห้ามการ์ดด้วย อืม ให้อันตรายอยู่เหมือนกัน โอเค ที่เหลือก็จะไม่มีอะไรมาก เป้าหมายที่เอจะทำการ summon ก็คือ จำกัดเต็มที่ไม่เกิน ห้าร้อย ใบ คือจะกด ห้าสิบ ครั้ง และตั้งเป้าหมายว่าถ้า Wehttam ได้ ห้า ดาวเร็วขึ้นก็จะปิดคลิปไวขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม สิบ ใบแรก ถ้ารู้สึกว่ามันช้าเกินไปสามารถเร่ง speed คูณสองได้เลยนะจ๊ะ อุ๊ย มาถึงก็ลุ้งเลยแฮะ แต่คิดว่าน่าจะแหกแหละ เพราะว่าโอกาสได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นไปได้ยาก เห็นมีหลายคนบอกว่าต้องกดให้ได้อย่างน้อย ห้าร้อย ใบขึ้นไปมันถึงจะติด อืม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห โรเซนเชล เอ้ย คนนี้เคยได้หกดาวมาแล้ว เออ โอเค โรเซนชีเอล แล้วก็บวกสิบห้านะ อืม ต่อมาก็ ยี่สิบ ใบค่ะ ดูไม่ค่อยดีเลยนะ โอเค ต่อเลยค่ะ เอาอีกแล้ว ลุงค่ะ อุ้ย ลุงบ่อยนะเธอ อ่า อ่า ขอดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ้าว
混沌
ยี่สิบ
それお前に向けられている。
โอ้ย
同じ暗黒の英雄として新たな起源の物語
โอ้ยขาคุกยี่สิ
組み出そうではない。
บโอ้ย love you ค่ะ อืม โอเค มีกำลังใจมากขึ้น ลุ้นอีก สอง สองถึงสามตัว อ่ะ เต็มที่ให้อีกสอง แล้วก็จะปิดคลิปเลย ใบที่สามสิบค่ะ อันนี้ไม่น่าใช่ ใบสามสิบไม่มีค่ะ อืม โอเค สี่สิบเนาะ มา ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าพลาด Wehttam แล้วโอกาสจะกลับมามันยากมาก สี่สิบก็ไม่ได้ โอเค ห้าสิบ อืม อุ๊ย ห้าสิบมา คราวนี้เป็นใครเอ่ย อืม หนึ่ง สอง อุ๊ย Lambda อันนี้ เคยได้มาแล้ว อืม อืม ก็บวกสิบห้าไป สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม ให้บวกสิบห้า อืม ตอนนี้ก็มีอยู่ Wehttam สามสิบเศษ นับดูได้ โอเค ต่อมาที่หกสิบค่ะ อืม อันนี้ข้ามไม่ได้ โอเค เจ็ดสิบค่ะ เจ็ดสิบไม่มีค่ะ โอเค ต่อมาแปดสิบเนาะ แปดสิบไม่มีค่ะ มันไม่ได้ง่ายกันง่ายๆจริงๆนะ เออ ถ้าเห็นทุกคนกดแล้วได้ขนาดนั้นน่ะ อืม เก้าสิบค่ะ สวย อืม เก้าสิบก็ยังไม่มี หนึ่งร้อยค่ะ หนึ่งร้อยไม่มีค่ะ ละลายไปประมาณนี้เนาะ แล้วก็คือได้ตัวที่เคยหกดาวแล้วก็เลยบอกให้บวกสิบห้าได้ ต่อมาก็ ครั้งที่สิบเอ็ด ร้อยสิบใบ โอเค อืม เกลือเยอะเอาเรื่อง ร้อยยี่สิบใบค่ะ อือฮึ ร้อยยี่สิบใบก็ไม่มีค่ะ ร้อยสามสิบค่ะ ร้อยสามสิบก็ไม่ได้ค่ะ น่าจะเริ่มมีการปิติที่ร้อยห้าสิบละ นับจากแลมด้าประมาณสิบสี่สิบห้าเนาะ ร้อยสี่สิบ โอเค ร้อยสี่สิบไม่มี อ่า ร้อยห้าสิบรอบนี้เป็นปิติละ ปิติเลท ภาษาไทย ปิติเลท อ่า งั้นกดไปเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดว้าย
そう。
ดูแค่เทีย
私がクロニク教教皇代
อุ้ย
ルクレチア様よ。
อุ้ย ขอบคุณค่ะ ฉันอยากได้ Lucretia มาก โอ้ย จะได้ไม่ต้องซื้อถุงถุงโปรแลกฟรี thank you thank you ให้บวกไปอีกสิบ Wehttam อุ้ย คุ้ม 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 เนี่ย โอ้ย โอเค รอบนี้ได้ Lucretia ขอบคุณค่ะ ขอคริสตี ขอคริสตี้กับเฟอร์ดินานด์หรือออโต้กาโต้โฟ เออ เดี๋ยวจะปั้น Lucretia ด้วย <laughs> เออ ก็ได้ของแถม ต่อมา ร้อยหกสิบ ค่ะ ไอ้ตู้นี้มีอะไรดีกว่าที่คิดนะ อืม ในความโชคร้ายที่มันแย่ที่สุด มันก็จะมีความโชคดีอยู่เสมอจ้ะ โอ้โห ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบ มี มี มีอีก มีอีก อ่ะ เนี่ยดูก่อน ข้ามไปจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
さあ、
อ้าย คริสตี้
かジュースの準備できてますわね。では、私の華麗なる戦いをお見せいたしましょう。
เฮ้ย แก ฉันจะบอกอะไรให้เมื่อกี้ ฉันกำลังคิดปรึกษาเรื่องจะซื้อถุงโปรเลือกฮีโร่ฟรีเนี่ยกำลังจะเอาคริสติน แต่พอฉันกดได้คริสติน อ้าว เดี๋ยวฉันไปกดเอาเอฟซีรอนมาก็ได้ อุ้ย เลิศมากครับ โอ้ย แหกได้ดีอ่ะ ได้ฝั่งพินเซตเพิ่ม อือร้ายกาจในเยรอน ร้อยเจ็ดสิบค่ะ คาดหวังนะ แหก Autokrato ที่สี่เหอะ ง่ายแน่นอน I จะ thank you หลายๆ ตอนนี้ได้สี่ดาวแล้วนะ อืม อันนี้ร้อยสิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบ เออ ขอบคุณว่ะ รู้ใจเรามากอ่ะ เราอยากได้ Lucretia กับคริสตี้ รักนะคะ ร้อยแปดสิบค่ะ ร้อยแปดสิบก็ไม่ได้ค่ะ โอเค ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบก็ไม่ได้ค่ะ สองร้อย let's go อืม ที่คาดหวังไว้ก็คือจะเอาเศษ Wehttam ได้อีกห้าสิบมันก็จะไวขึ้น เพราะตอนนี้สามารถทำให้เป็นสี่ดาวได้แล้ว อันนี้ยังไม่ใช่ โอเค ต่อมา สองร้อยสิบ สองร้อยสิบก็ไม่มีค่ะ สองร้อยยี่สิบ go สองร้อยยี่สิบก็ไม่มี เดี๋ยวจะมีปิติที่สองร้อยหกสิบอะรอบเนี้ย สองร้อยสามสิบ ค่ะ อืม สองร้อยสามสิบก็ไม่มีค่ะ โอเค สองร้อยสี่สิบจ้า เอาสก็ไม่มีอีก หน้านี้คือโน สองร้อยห้าสิบค่ะ สงสัยปิติเลย ไม่มีค่ะ โอเค รอบนี้ปิติแน่นอน มา สองร้อยหกสิบนะจ๊ะ มาแโอ้โห เวอร์เนอร์ เวอร์เนอร์ดี โอ้โห อันนี้สี่ดาวได้เลยนะ อืม ให้บวกสิบ อันนี้จำได้อยู่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ตอนนี้เป็นสี่ดาวสิบเศษ ต่อมาที่ อืม สองร้อยเจ็ดสิบค่ะ ไม่อยากได้เวอร์เนอร์ดีเลยอะ อันนี้ไม่มี โอเค สองร้อยแปดสิบค่ะ อืม สองร้อยแปดสิบก็ไม่มีค่ะ รู้สึกว่าการคาดหวังครั้งนี้แอดเอสมีความคิดว่า ให้เอาอีกห้าสิบเศษ Wehttam ได้ก็ปิดการขายดีกว่า ไม่งั้นจะเสี่ยงเกินไป เพราะตั๋วเริ่มไหลไปเยอะแล้ว ต่อมาก็ ยี่สิบเก้า คือสองร้อยเก้าสิบใบอืม เริ่มไม่มีแล้ว โอเค อืม ต่อมาก็ สามร้อยใบ มาสู้ เอาเถอะ พี่เวท พี่แฮมเปียกจ๋า ช่วยหนูหน่อยเถอะ พี่ไม่ช่วยอีกแล้ว อืม ถ้าตอนที่แหก Werner D มันแหกได้เฟอร์ดินานด์หรือ Autokrato สี่ก็โอเคเลยนะ ต่อไปสามร้อยสิบค่ะ ใจเราอย่าคาดหวัง อืม เอาละ อุ๊ย มาแล้ว คราวนี้เป็นใครเอ่ย อันนี้ขอเร่งให้เร็วขึ้นนะ หนึ่ง โอ้ my god ได้ลุงเสกที อืม คราวนี้บวกสิบห้า อืม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค อืม มา ตอนนี้ก็มีอยู่สี่ดาวกับยี่สิบห้าเศษ อืม ได้ใครก็ได้ก็น่าจะปิดการขายได้เหมือนกัน เอาแค่สี่ดาวห้าสิบเศษพอ สามสิบสองค่ะ ไม่มีค่ะ สามสิบสามค่ะ โหมาแล้ว โอ้ยสามสิบสามครั้งนี้มาสวยว่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไว้ซูกูเลอร์ โอ้โห บวกสิบห้าค่ะ อืม สิบ อืม อืม ได้อีกสิบเศษก็น่าจะพอแล้วแหละ จริง หรือถ้าใจเด็ดจะเอาเพิ่มก็แล้วแต่ อ่ะ สามสิบสี่ค่ะ จัดไป สามสิบสี่ไม่มี เต็มที่ได้ได้ลุ้งตัวไหนสักตัวก็น่าจะพอแล้วแหละ เอาเต็มที่นะ สี่ดาวห้าสิบเศษพอละอย่าไปหวังอะไรเยอะ โอเค ต่อมาให้กดเลย สามร้อยห้าสิบ อุ๊ย มาอีกแล้ว โหขยันมาไวมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย Wehttam เออ โคตรคุ้มแล้วว่ะ ตอนนี้มีทั้งหมดสี่สิบเศษ เออว่ะ เฮ้ย ปิดการขายได้เลยรอบเนี้ย อืม โอเค นี่ โอพีแลนด์ หก เจ็ด อืม เฮ้อ ดูจากตามประมาณการทั้งหมดนะ มีห้าสิบกับสี่สิบเศษ เออ สี่ดาวกับเก้าสิบเศษ เอาไปเพิ่มอีกสักหน่อยก็ห้าดาวพอดีละ ปิดการขายค่ะ จบ คอมพิส อืม เอาละนะฮะ ไป เดี๋ยวผลสรุปในครั้งนี้เอสก็จะทำการบอกดีเทลลงในคลิปวิดีโอเนาะ อ่า โอเค ขอบคุณนะคะซีหลงที่เมตตาดิฉัน ดิฉันก็จะได้นำตั๋วอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าใบที่เหลือ ไปต่อทุนให้น้อง Elma ไมสเตอร์ค่ะ Love you สุดๆ นี่ ก็ประมาณนี้
その力、長らく埋もれていたようだが、
เนี่ยค่ะ
アルハザード。
เดี๋ยว แอดเอส อ่ะ ก็ไปปลด Gate of Fate อีก สักหน่อยเดี๋ยวพอได้ สิบห้า เศษก็ดันเป็น ห้า ดาวได้เลย นี่ แต่ผลตอบรับที่ได้มาโอเคอยู่นะ ได้ Lucretia กับ Christiane ตามที่หัวใจปรารถนา สงสัย แอดเอส คงจะไปต้องไปเอาโปรถุงเลือกฟรีเลือกออโต้กาโต้ที่สี่แล้วล่ะ อืม จะได้ทำให้ Lucretia มันโหดขึ้นไปด้วย อืม ขอบคุณค่ะ อืม ก็ตามนี้เลยเนาะ อ่า เดี๋ยวเวล เดี๋ยวเวลให้สาวๆฝั่งเจ้าหญิงด้วย ยังไงสองตัวนี้ก็เป็นเจ้าหญิงกับเอ็มพาย ตำแหน่งนี้ก็ได้หมดแหละ อ่ะ
ラングリッサーとアルハザード。
แล้วก็นี่ หล่อนก็ด้วยนะ คริสเต้
ちょっと、私を他の貴族の娘と一緒にしてもらっては困りますわ。私は由緒正しきかの名門ポエティア家の。
อืม ก่อนอื่นขอเปลี่ยนร่างอวตารก่อน อืม โอเค แล้วก็ ขอเปลี่ยนชื่อแล้วกันนะ ต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะไม่ใช้ชื่อว่า Esther หรือ Esterification แล้ว ข้าพเจ้าจะขอตั้งพระนามชื่อใหม่ว่า Leserification เข้าใจตรงกันแล้วนะคะ จ่ายไปห้าสิบเพชร หรือจะเรียกย่อๆว่า เลเซ่ นะจ๊ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรีวิวการกดกาชาของ Wehttam กันเพียงเท่านี้ แล้วก็ พบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ <laughs>